มื้อนี้เนาะเฮาก็มาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น ใส่กระชายมาจากบ้านนอกช่วงนี้เป็นช่วงโควิดกินกระชายเข้าไปหลายๆพี่น้อง เราจะพาทุกคนทำขนมจีนน้ำยาป่านะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเครื่องสมุนไพรนี่แหละก็มีกระชายค่ะแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงค่ะแล้วก็ กระเทียมแล้วก็บักพริกแห้งตามมักเลยอันนี้เอามาจากบ้านนอกค่ะบักเขียเลนนะคะบักเขียเลนเอาไว้ตำส้มตำอันนี้บักบักพริกกะเหรี่ยงค่ะแล้วก็มีหน่อไม้ต้มพร้อมนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำกันแบบว่าแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะทุกคนรอติดตามฝากชมนะคะกินกระซ่ายหลายๆค่ะพี่น้องต้านโควิดค่ะ โอ้โหทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบว่าหอมมากถ้าก็ต้มเครื่องทุกอย่างใส่เข้าไปเห็ดเบิร์ดได้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างแบบว่าเน่นๆเลยค่ะพี่น้อง จะบอกว่าตอนนี้คือหอมกระชายหอมสมุนไพรมากๆใส่น้ำปลาแดกพร้อมด้วยพี่น้องต้มให้มันแบบว่าออกกลิ่นได้หลายแล้วก็ คอยเอาเนื้อปลามาใส่มื้อนี้เขาใส่ปลาทูจากปลาทูแบบว่าเข้มข้นนัวๆน้ำยาป่าแบบนัวๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็ตำด้วยค่ะ ตำบักพริกให้มันแหลกแล้วก็เอากระชายมาใส่ตำต่อเสร็จแล้วก็จะตำหัวหอมกับกระเทียมเน้นๆเลยมันนี่พี่น้อง เพชรดากออกแท้ค่ะ กับปลาทูนะคะแกเอาตั้งแต่เนื้อบ่เอากลาง ใส่ปลาทูทั้งหมดสี่โตรับรองว่าเข้มข้นอร่อยแน่นอนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมาใส่ในหม้อโอ้โหเข้มข้นมากหอมมากเลยอ่ะ หอมกระชายมากๆนะคะ ผู้ใดมีตีนก็ใส่ตีนมีลูกซีนก็ใส่ลูกซีน ชิมหรือยังแม่ครัว
อร่อยมากค่ะ
เออหอม หอมปลาร้านัวมากนะคะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าค่ะใส่กระซ่ายไปว่าแน่นๆต้านโควิดนะจ๊ะ เข้มข้นแซ่บแน่นอนค่ะ
นะเราถึงจะผิดหรือจะถูกก็ช่าง
เซตเราจ้าพี่น้องนี่จ้าเรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมากหอม ได้ข่าวว่า แสบแห้งซิมก่อน อืม เผ็ด <laughs> เผ็ดมาก แซ่บนัวฮะ อืม เน้นๆค่ะมาเด้อค่ะกับขนมจีนมานี่ แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง ใส่กระชายเยอะๆนะฮะต้านโควิด น่ากินมาก มาเด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้า โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งแสบพี่น้องแสบพัก ตำบักฮวงแสบแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ดากออกเลยค่ะมือนี้แสบๆแห้งค่ะนี่ แกก็สมตำว่าไหวแล้วนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้นะคะก็มีเมนูขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็ตำบักหุ่งแบบว่าแซ่บๆเผ็ดๆนัวๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย